เรื่องของนโยบายมีหลากหลายเรื่องที่ต้องจับตาสถานการณ์ถึงความคุ้มค่าการนำไปใช้และประสิทธิภาพนะคะพบกับทันโลก101ทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะมีคุณฉัตรคำแสงผู้อำนวยการ101 ผับมาค่อยๆคุยกันเจาะกันแต่ละนโยบายในแต่ละสัปดาห์ค่ะคุณฉัตรคะเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขณะนี้ก็พูดถึงกันมากว่าอาจจะมีการปรับกฎเกณฑ์การปรับรูปแบบใหม่เนี่ยจะทำให้ใช้งบประมาณได้คุ้มค่าจริงไหมคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเป็นคนตั้งไข่ขึ้นมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรายังใช้งบประมาณเยอะนะครับแล้วก็เงินหลายส่วนเนี่ยอาจจะไปไม่ตรงจุด เขาจึงพยายามหาวิธีใหม่ๆครับปรับให้ทำงานได้คุ้มค่ามากขึ้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาชวนดูตัวเลขกันครับว่างบประมาณเนี่ยถ้าเราปรับเป็นแบบคัดกรองแล้วจะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นหรือไม่ครับ
ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเรื่องสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยขณะนี้ก็เห็นแนวโน้มที่ชัดเจนเลยนะคะ
ครับจริงๆตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุไปแล้วนะครับโดยที่ทุกวันนี้เนี่ยเรามีผู้สูงอายุประมาณ 20% ของประเทศไทยนะครับก็คือประมาณ 13 ล้านคนนะครับแต่ว่าแนวโน้มผู้สูงอายุเนี่ยยังไม่หยุดจะมีการเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตก็จะเพิ่มไปนะครับจนอย่างเช่นในปี 2040 เนี่ยเราก็จะมีผู้สูงอายุแตะ 20 ล้านคนนะครับ
ก็หมายความว่าก็จะเป็นภาระในแง่ของการใช้งบประมาณเพื่อดูแลผู้สูงอายุก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วการปรับกฎเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยจะนำไปสู่อะไรคะ
ครับถ้าเกิดตอนนี้เรายังไม่ปรับนะครับเราก็จะเห็นว่าเงินที่เราจะใช้ในการให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนผู้สูงอายุครับจากทุกวันนี้ที่เราใช้เงินประมาณ 80,000 กว่าล้านบาทนะครับต่อปีนะครับหรือประมาณ 3% ของงบประมาณรายจ่ายของรัฐเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้สูงอายุในปี 2040 นะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปถึง 1.4 แสนล้านบาทนะครับซึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ 58% ในช่วง 17 ปี
แบบเดิมก็คือให้แบบทั่วหน้าเป็นผู้สูงอายุก็สามารถที่จะรับเบี้ยยังชีพได้แต่ว่าถ้าปรับกฎเกณฑ์ใหม่จะส่งผลอย่างไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำการคัดกรองเนี่ยนะครับก็จะมีการตกหล่นแล้วก็รั่วไหลตามมาเสมอเราลองไปดูนะครับประสบการณ์ในอดีตที่ผู้สูงอายุเนี่ยไปสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า ผู้สูงอายุจริงๆเนี่ยมีหลายคนนะครับที่เข้าข่ายตามเกณฑ์นะครับก็คือมีรายได้น้อยมีทรัพย์สินไม่เพียงพอแล้วก็มีที่ดินเนี่ยไม่เยอะจนถึงเกณฑ์นะครับตรงนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ไม่น้อยแต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยประมาณ 45% นะครับของคนที่อยู่ตามเกณฑ์เนี่ยไม่ได้รับบัตรคนจนตรงนี้นะครับในขณะที่ถ้าเกิดเราไปลองดูคนที่ถือบัตรอยู่ทั้งหมดนะครับ จะมีคนที่ถือบัตรอยู่เนี่ย 19% ที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์นี้เขาอาจจะมีรายได้เกินแต่ว่าเราไม่สามารถตรวจสอบเขาได้เป็นต้นครับ
น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องการระบบการคัดกรองเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าเบี้ยไปถึงผู้สูงอายุที่ต้องการจริงๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองซูมลงไปอีกนะครับแทนที่เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเกณฑ์รายได้น้อยซึ่งอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทต่อคนต่อปีถ้าเราลองดูเกณฑ์เรื่องของเส้นความยากจนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเกณฑ์มันต่ำลงไปอีกนะครับก็คือคนที่มีรายได้เนี่ยประมาณ 33,000 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีผู้สูงอายุที่อยู่ภายใต้เกณฑ์นี้เนี่ยประมาณ 36% หรือว่า1ใน3เลยนะครับที่ เขาเป็นคนยากจนแต่ว่าไม่ได้รับบัตรในขณะที่คนที่ถือบัตรอยู่ตอนนี้เนี่ยประมาณเกือบ 80% นะครับเป็นคนที่ได้รับบัตรโดยที่ไม่ได้เป็นคนยากจนครับ
แล้วควรจะต้องปรับกฎเกณฑ์อย่างไรคะเพราะว่าสังคมไทยหรือว่าสังคมผู้สูงอายุก็มักจะพูดกันว่าเป็นสังคมที่แก่ก่อนรวยทำให้มีปัญหาพอเกษียณแล้วมันก็ไม่มีรายได้ที่จะเข้ามา
ครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่แก่ก่อนรวยอย่างที่คุณณัฐาว่านะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโลกเลยนะครับที่ เข้าสู่สถานะสังคมสูงวัยก่อนที่จะเป็นสถานะประเทศรายได้สูงเราก็จะเห็นว่ามีผู้สูงอายุเกินครึ่งหนึ่งนะครับ50กว่า 60% นะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความมั่นคงเพียงพอที่จะเกษียณตามมาตรฐานชีวิตพื้นฐาน
แต่ถ้าเกิดเป็นนโยบายให้ถ้วนหน้าเนี่ยเป็นการรับประกันหรือเปล่าคะว่ายังไงคนจนก็จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
การทำแบบทั่วหน้าเนี่ยทำให้เงินเนี่ยไปได้ถึงกลุ่มคนที่ลำบากจริงๆอย่างแน่นอนเราสามารถการันตีสิ่งนี้ได้นะครับอย่างเช่นในกรณีของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเงินประมาณ 30% เนี่ยลงไปสู่ผู้สูงอายุในครัวเรือนที่ยากจนที่สุด 20% ล่างของสังคม กลุ่มที่ยากจนถัดขึ้นมาเนี่ยได้รับประมาณ 27% นะครับซึ่งกลายเป็นว่า2กลุ่มนี้เนี่ยได้รับเงินไปแล้วเนี่ยเกินครึ่งนะครับแล้วก็เงินที่ตกไปสู่กลุ่มคนรวยจริงๆเนี่ยมีอยู่เพียงประมาณ 9% เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าจะให้ทั่วหน้าแต่ว่าคนจนยังได้มากกว่าครับ
แล้วถ้าไปดูในต่างประเทศล่ะคะระบบในการคัดกรองในการให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเขาใช้รูปแบบอย่างไรกันคะ
จริงๆแล้วในต่างประเทศมีทุกรูปแบบเลยนะครับ ในต่างประเทศมีทั้งแบบทั่วหน้าโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์กันว่าใครได้รับซ้ำซ้อนได้รับบำนาญจากช่องทางไหนบ้างมีทั้งประเทศที่ได้รับทั่วหน้าแบบห้ามรับซ้ำซ้อนอย่างเช่นประเทศไทยที่ได้รับบำนาญแล้วห้ามมารับเบี้ยยังชีพเป็นต้นนะครับมีอีก54ประเทศนะครับที่ทำแบบคัดกรองแล้วก็มี2ประเทศที่ทำผสม
ถ้าอย่างนั้นประเทศไทยควรที่จะใช้แนวทางไหนคะเพื่อให้มั่นใจว่าเบี้ยยังชีพเนี่ยจะไปถึงผู้สูงอายุที่ต้องการจริงๆแล้วก็จะช่วยผู้สูงอายุได้จริงๆ
รัฐบาลใหม่แล้วก็คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับจะต้องตัดสินใจต่อไปครับว่ายังจะเดินหน้าทำระบบคัดกรองจริงหรือไม่นะครับถ้าจะทำก็อาจจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้นะครับว่าถ้าทำไปแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่มีเนี่ยกลุ่มคนที่ยากจนจริงๆแล้วเขาอาจจะตกหล่นไปเนี่ยไม่ได้รับความช่วยเหลือแบบใดเลยแล้วเขาลำบากมากๆเนี่ยเรายอมรับได้ไหม อย่างที่2นะครับถ้าเกิดเราตัดเงินออกไปได้แล้วเนี่ยเราเอาเงินส่วนนี้ที่เก็บมาได้เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรมันคุ้มค่ากว่าในเชิงสังคมอย่างไรอันนี้ต้องตอบสังคมให้ได้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับก็คือบอกว่าในอนาคตเราทำไประบบคัดกรองอาจจะดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการตกหล่นรั่วไหลของประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เกิดขึ้นทั่วโลก
เอาละค่ะเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็จะเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลไทยในการเดินหน้าเพื่อที่จะดูแลประชากรที่จะมีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่จะเป็นผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่มองข้ามไม่ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ